สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีมิถุนมาแล้วจ้านะคะ คลิปในช่วงรอบคำทำนาย สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คนมิถุนกันเลยนะคะ คลิปนี้เน้นดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ดูแบบโหราศาสตร์ไทย ระบบสุริยญาติ ร่วมกับการทำนายไพ่ยิปซีนะคะ ทุกคน มิถุนเป็นยังไงบ้าง มาเปิดไพ่กันเลย คนลัคนามิถุนนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แม่หมอโดน YouTube แบนไปสี่เดือนทุกคนไม่ไม่ปล่อยโฆษณามาให้แล้วก็ แล้วก็แบบว่า ปิดกั้นการมองเห็น เวลาปล่อยคลิปไปบางทีเขาไม่เตือนเห็นไหม หลายๆคนก็เลยแบบอาจจะไม่ได้เข้ามาดูเพราะว่า YouTube ไม่เตือนตอนนี้ปลดล็อกการมองเห็นแล้วนะคะทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมมารับชมรับฟังกันนะนะคะ คนมิถุนช่วงนี้ดาวอาทิตย์เล็งลักนะจ๊ะดาวอาทิตย์เล็งลัคนานะนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ วิไพ่ดีนะเนี่ย หกไม้เท้านะคะ ช่วงนี้จะได้ทำงานกลุ่มนะคะ คนลัคนาราศีมิถุนอะ จะได้ทำงานกลุ่มมีความสามัคคีมากขึ้น ในบรรดา เพื่อนร่วมงานนะคะเออ ดูซิไพ่ขึ้นมาโอเคไหมเอาดี คุณจะเจอมิตรสหายที่ดี ในเรื่องของการงานหรือไปเจอคนที่ชอบในช่วงนี้ด้วยนะคนลัคนาราศี ราศีมิถุนจะไปเจอคนที่ชอบในช่วงนี้ด้วย เดี๋ยวจัดไพ่ก่อนทุกคน มีมิตรสหายที่ดีช่วยเหลือในเรื่องของการงาน เอ้า เพราะว่าดาวอาทิตย์น่ะเขาไปอยู่ที่ภพปัตตนิของคุณไง เออ แสงเขาจะไปให้แสงในภพปัตตนิ ถ้าเป็นเรื่องของการงานคุณจะเจอมิตรที่ดีในเรื่องของการงานนะคะ บางคนบางท่านไปเจอคนรักคู่ครองคนที่ชอบ ในเรื่องในในส่วนของการงานการค้าการขายอะไรประมาณนี้ในที่ทำงานก็ได้นะคะเออช่วงนี้จะโฟกัสเรื่องของความรู้สึกความรักความสัมพันธ์อยู่นะ คนลัคนาราศีมิถุนนะ โอ้โห มีไพ่เด็ดๆเข้ามาด้วยนะ อุ้ยไพ่ใหญ่ขึ้นมาดีนะเนี่ย แต่ก็มีไพ่แบบ ไพ่แบบแรงๆขึ้นเหมือนกันสำหรับคนมิถุนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่การงานของคุณกันก่อนนะคนมิถุนเพราะว่าในรอบคำทำนายนี้โดดเด่นในเรื่องของการงานมากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องของการงานนะคะทำงานประจำอยู่ในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะปรับเลื่อนเป็นหัวหน้างานนะคะทุกคนนะคะมันจะมีคนมาคอยช่วย support คุณให้คุณได้ขึ้นเป็นตำแหน่งใหญ่ๆนะคะเพราะว่าไพ่อนาคตของคุณขึ้นเป็นไพ่พระราชาถือไม้เท้านะคะเป็นสัญลักษณ์ของ หัวหน้างานนะคะและก็ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะคุณจะมีพันธมิตรที่ดีในเรื่องของการงานนะคะทำให้การงานก้าวหน้าโดยเฉพาะงานที่ต้องติดต่อประสานงานกับคนต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือเป็นงานที่อยู่เบื้องหลังเป็นที่ปรึกษาแบบนี้ได้นะคะสำหรับคน ลัคนาราศีมิถุนจะค่อนข้างดีมากๆนะคะเพราะว่าปีนี้ดาวพฤหัสดาวการงานของคุณนั้นจรเข้าสู่ภพวินาศอยู่หลังบ้านของคุณนะคะใครที่ทำงานออนไลน์นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะคะติดต่อกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะอยู่เบื้องหลังเป็นที่ปรึกษาจะค่อนข้างดีนะคะรอบคำทำนายเนี้ยดีดีมากเลยแหละจะบอกให้สำหรับคนมิถุนนะคะใครที่ตกงานว่างงานมีเกณฑ์จะได้งานแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะมันจะมีคนมาคอยช่วย support นะคะอาจจะเป็นคนรักก็ได้นะคะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะที่จะชักนำไปเจอในเรื่องของสิ่งดีๆนะคะเพื่อนเนี่ยนะคะ จะนำเรื่องดีๆเรื่องของการเงินมาให้นะคะแต่มันอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะคะแต่มองว่าดีสำหรับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะในเรื่องของการงานทั้งเพื่อนฝูงอะไรช่วงเนี้ยนะคะมองว่าดีหมดเลยนะคะมีเกณฑ์จะได้เดินทางด้วยนะสำหรับคนมิถุนนะคะ เดินทางไปไหนเดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างประเทศ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะเพราะคุณมีไพ่ The World เป็นไพ่ปิดจบนะคะ จะไปเที่ยวต่างประเทศหรือเปล่าไม่รู้สำหรับคนลัคนามิถุนนะคะ ถ้าใครได้ไปต่างประเทศนะถือว่าดีเข้ากับดวงในช่วงนี้นะ สำหรับคนมิถุนนะเดินทางไกลอ่ะดีนะคะ ใครที่แบบกำลังขอวีซ่งวีซ่าอะไรไปเดินทางไปทำงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะทุกคนมีเกณฑ์ที่จะได้ไปสูงมากๆเลยนะคะ เออถ้าใครได้ไปแล้วก็อย่าลืมมา บอกแม่หมอใต้คลิปด้วยนะ มีเกณฑ์นะการงานดีมากทุกคนจะบอกว่าการงานดีมาก มันจะมีเรียกว่าพันธมิตรที่ดีในเรื่องของการงานมาคอยช่วยเหลือนะคะในรอบคำทำนายนี้นะนะคะ ส่วนในเรื่องของ การเงินนะคะ การเงินเนี่ยมองว่าดีเหมือนกัน แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่เหมือนกัน ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะ ระวังเรื่องอะไร ระวังเรื่องของ อ่า เรียกว่าการใจป้ำของคุณนะคะ กล้าจ่าย กล้าใช้เงินในช่วงนี้สำหรับคนมิถุน เพราะว่าดาวอังคารไปสถิตอยู่ที่เรือนการเงินของคุณ ดังนั้นให้คิดสักนิดนะคะ คิดสักนิดก่อนที่เราจะจ่าย จะจับจ่ายอะไรออกไปนะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ในช่วงปลายปลายเดือนอ่ะ เขาจะจรไปที่ ราศีกุมนะคะ สามสิบธันวาคมหกเจ็ดเนี่ย ศุกร์ย้ายเข้าสถิตราศีกุมจะไปเจอกับดาวเสาร์ นะคะ ช่วงนั้นแหละมันจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ มีปัญหายังไงนะคะ บางคนมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะคะ มีความหนักอกหนักใจได้นะคะ หรือบางคนบางท่านนะคะ เงินต่างๆที่คุณแบบได้ทำได้ลงลงทุนลงแรงไปอ่ะ มันจะค่อนข้าง คืนกลับมาล่าช้า มีความเลทความล่าช้าเกิดขึ้นนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาเนี่ยเป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของคนในเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะ หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายต่างๆด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้นะคะ เพราะดูเหมือนว่าคนมิถุนเนี่ยมันมีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะทุกคนนะคะ แล้วมันจะเป็นการเดินทางออกนอกประเทศด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของตมงตมอะไรประมาณนี้ด้วยนะนะคะ แต่มองว่าค่อนข้างจะ ไปในทิศทางที่ดีมากกว่า ถ้าเป็นเรื่องของการงาน ถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางนะนะคะ น่าจะผ่านแหละ ไม่น่าจะมีอะไรที่มีปัญหานะคะ การงานถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ในรอบคำทำนายนี้นะคะ แต่ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นั้นนะคะ สถานะคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้ เอ่อ ถ้าไปรักไปชอบใครนะ ให้ดูดีๆว่าคนที่เข้ามานั้น มีคู่อยู่แล้วหรือเปล่า มีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะ เพราะว่าปีนี้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่ครองคนรักของคุณ จรเข้าสู่ภพวินาศ ภพของความลับ เรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ คบใครก็อย่าไปเปิดเผย ไม่ต้องเปิดเผยตัวตนว่าเราคุยกับใครนู่นนี่นั่น ไม่ต้องบอกใคร ให้เป็นความลับไปเลย ถ้าตามหน้าไพ่นะ ช่วงนี้คุณจะค่อนข้าง popular คนลัคนามิถุน เป็นที่จุดสนใจของใครหลายๆคน อาจจะมีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะนะคะ แต่ให้คุณดูดีๆนะคะ คนที่เราไปปิ๊งหรือไปรักไปชอบ เขาอาจจะมีแฟนแล้ว ให้ดูดีๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ เวลาคบหรือว่าคุยกับใครอย่าเปิดเผยสถานะนะคะ อย่าเปิดเผยให้ใครรู้ คุยกันแบบธรรมดาเงียบๆไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปเรียกว่า ไว้วางใจหรือว่ารีบคบเป็นแฟนเกินไปนะคะ เพราะว่าในปีนี้ยังไม่ใช่เกณฑ์ที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนลัคนามิถุนนะคะ เกณฑ์ที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์ เกณฑ์ของคู่แท้ของคุณจะมาในปีหน้านะคะ หลังวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป คนลัคนาเมถุนดวงจะเปิดนะคะ มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะคะ มีเรื่องของความรักที่เรียกว่าเป็นรักที่เป็นบุพเพสันนิวาสจริงๆ เป็นคนที่ศีลเสมอกัน เป็นคนที่ใช่นะคะ ปีหน้าถึงจะดีนะ คนโสดถ้ารอได้ให้เป็นปีหน้านะคะ ถึงจะดี แต่ถ้าเป็นคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ สำหรับคนลัคนามิถุนนะคะ ก็ต้องค่อยๆประคับประคองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในบางคนบางท่านที่มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ ต้องประคับประคองนะคะ แล้วก็ เรียกว่าเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ บางคนบางคู่อาจมีเรื่องที่แบบไม่คาดคิดเกิดขึ้น มีเรื่องเซอร์ไพรส์ อะไรต่างๆนานานะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องราวที่มันไม่ค่อยดี เราก็ต้องใช้สติให้มากๆนะสำหรับคนลัคนามิถุนนะคะ แต่ถ้าเราไม่ไปโฟกัสเรื่องของความรักมาก เน้นที่เรื่องของการทำงานเราก็จะไม่ปวดหัวมากนะ สำหรับคนมิถุนนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาไล่เรื่องของหน้าไพ่กันนะ หน้าไพ่ตอนนี้จะบอกว่า คนมิถุนนะไพ่จิตใจของคุณเป็นไพ่ The Death นะ The Death เนี่ยถ้าลึกๆแล้วเรารู้สึก โดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวใจมากเลยจะบอกให้ รู้สึกโดดเดี่ยวมากๆ บางคนมีคู่มีแฟนก็เหมือนแบบ ยังโดดเดี่ยวอยู่เลย ยังรู้สึกเหมือนไม่มีใครอะไรประมาณนี้นะคะ เออ โดยเฉพาะคนโสดแล้วยิ่งโดดเดี่ยวหนักเข้าไปอีกนะคะ แต่ว่า จะให้โดดเดี่ยวรู้สึกโดดเดี่ยวเหงาแค่ไหนคุณก็ต้องใช้สตินะคะ เพราะว่าปีนี้ ดวงเรื่องของความรักของคุณนะมันยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ คือถ้าคบตอนเนี้ย ถ้าใครแบบว่าเออแม่หมอ ฉันมีคนคุยอยู่แล้ว ฉันจะคบปีนี้แหละ ฉันไม่รอแล้วปีหน้า เออ ก็ได้ค่ะ แต่ว่า พอดาวมันเปลี่ยนปุ๊บอะ มันก็จะมีเกณฑ์ที่จะเกิดเรื่องที่มัน
เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันได้เหมือนกันนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่าดาวเขาอยู่ภพวินาศ ดาวในภพวินาศเนี่ยมันกะเกณฑ์ไม่ได้นะทุกคน ต้องบอกไว้ก่อน โดยเฉพาะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับภพวินาศเนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ไม่ใช่แบบร้ายเสมอไปนะคะ ถ้าเป็นข้อเสียก็ บางเรื่องเกิดขึ้นแบบเราไม่ทันตั้งตัวค่ะนะคะ ปุบปับเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นข้อดี บางทีเรื่องดีๆมันก็เข้ามาแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวก็มี อย่างถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งปุบปับเลยแบบนี้ ก็เป็นไปได้ค่ะนะคะ เป็นได้ทั้ง สองความหมายนะคะ แต่ทีนี้ เราต้องบอกว่าคนลัคนามิถุนนะคะ ดาวพฤหัสที่จรเข้าสู่ภพวินาศน่ะเขาเป็นเจ้าเรือนดีทั้งสองเจ้าเรือนนะคะ แต่เขาไปเข้าภพเสีย ถ้าบวกไปเจอลบ มันก็ต้องลดลงใช่ไหมในหลักคณิตศาสตร์อ่ะเออแต่ถ้าลบไปเจอลบมันจะกลายเป็นบวก อ่ากฎทางคณิตศาสตร์ก็นำมาใช้กับทางโหราศาสตร์ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ของคุณมันเป็นบวกไปเจอลบค่ะ มันก็จะมีเรื่องของเรื่องราวที่มันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เออต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเรารู้ว่าเออดาวมันเดินแบบนี้นะนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังไว้นะคะ เผื่อใจไว้ระมัดระวังไว้ป้องกันไว้นะคะ ก็จะไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรมากมายนะคะ ในส่วนของสุขภาพร่างกายนะคะ ทุกคนก็ยังมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวพุธอยู่ที่ราศีพิจิกนะคะ ก็อยู่ภพอรินะคะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลกันนิดนึงนะคะ ส่วนวันที่สองมกราคมหกแปดนะคะ ปีหน้านะคะสองมกราคมหกแปด ดาวพุธจะจรเข้าสู่ราศีธนูนะคะ แต่ได้มาตรฐานเป็นประนะคะ ประเกษตรนะคะ ก็ในช่วงนั้นอ่ะคุณจะค่อนข้างไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง จะคิดเรื่องของคนอื่นเยอะนะคะ จะภาวะพะวงเรื่องของคนอื่นเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีความเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะ เพราะว่าดาวประจำตัวเป็นปะนะคะ ให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ในช่วงในช่วงนี้นะสำหรับคนมิถุนนะคะ ส่วนวันที่ สิบสี่ มกราคม หกแปด นะคะ ดาวอาทิตย์จะจรเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ซึ่งเป็นภพมรณะนะคะ ในช่วงนั้นคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการได้รับรู้ข่าวสารบางอย่างนะ ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาเข้าโรงพยาบาล เจ็บป่วยไม่สบายหรือ อ่าถึงขั้นสูญเสียก็มีนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์จรเข้าภพมรณะนะคะ การเดินทางต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะ เช็คสภาพรถราให้ดีก่อนที่จะเดินทางด้วยในช่วงตั้งแต่ สิบสี่ มกราคม หกแปด นะคะสำหรับคนลัคนามิถุนนะคะ แต่ภาพรวมในรอบคำทำนายนี้จะค่อนข้างดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะทุกคนนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้ว ขอท่านโชคดีมีความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและก็เทศกาลปีใหม่ที่จะใกล้ถึงนี้ด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ